ครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้ชกกับซูเปอร์สตาร์ดังๆจากญี่ปุ่นเนี่ยครับแล้วก็สไตล์คิกบ็อกซิ่งด้วยเคยเห็นเล่นเชิงกับพี่โอเนี่ยครับในวันนั้นผมกลัวลูกเดียวคือกลัวลูกพิสดารของเขาครับไม่ว่าจะ เข้ควาดหางหรือเตะขาล่างแบบ ไม่เหมือนคนอื่นเขาหรือเตะซี่โครงแบบจิก สารพัดอย่างหรือถีบแบบจิกยังไงอย่างเนี้ย มันมันมันประมาทตรงนั้นไม่ได้ครับ ด้วยสไตล์ของเขาแล้วก็บวกกับในบ้านของเขาบวกกับแฟนๆที่รอดูเขาผมคิดว่าเขาต้องเดินแน่นอนครับ เขาต้องชกให้เต็มที่สุดแต่เขาเดินมาเขาจะโดนอะไรบ้างก็มันอีกเรื่องนึงครับ ตั้งแต่ ไฟนั้นไปที่โดนยึดเข็มขัดผมก็ได้ตั้งหน้าตั้งตากลับมาเป็นรถถังเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งครับ เราควรแบบมุ่งมั่นให้มากขึ้นแล้วก็ตั้งใจมากขึ้นกว่านี้ ของทอดผมไม่ได้กินประมาณสองเดือนกว่าห่างเลยแล้วก็ไอ้พวกไอ้ตรงไอติมอะไรพวกนี้ มันอยู่ไหนมันในโลกมันเลย <laughs> สบายใจได้แน่นอนครับผมก็ ทำได้แน่นอนครับไฟนี้ครับ โอ้ซ้อมหนักมากครับซ้อมจนแบบตัวเองแบบวันอาทิตย์ต้องหยุด ไม่หยุดครับก็ตื่นขึ้นมามาวิ่งมาออกกำลังกายขนาดวันหยุดนั่นแหละแต่พาแฟนไปเที่ยวก็ไปวิ่งที่เที่ยว <laughs> ไม่หยุดก็แฟนอยากถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไปก่อนเล่นไปก่อนแต่ผมไปวิ่งก่อน บางวันหยุดเราก็จะ รับถือศีลอดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราซ้อมหนักๆเราก็ละตรงนั้นได้ครับค่อยมาแก้ทีหลังครับ ไม่ได้กังวลอะไรมากครับน้ำหนักผมก็ค่อยๆลงเรื่อยๆเนื่องจากผมซ้อมเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าผมยังนอนหลับ ผมยังไม่รู้สึกหิวเพราะว่าต่อให้มันเป็นอาหารมื้อน้อยแล้วก็รสไม่ได้ไม่น่ากินอ่ะก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยครับ เป้าหมายของผมก็โบนัสหนึ่งแสนเหรียญก็หวังไว้ครับหวังลึกๆครับบอสคงจะสงสารครับ มาผมก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนยังเชื่อมั่นในตัวผมแล้วก็ให้ผมคิดว่าเหนือกว่าทาเครุแต่ผมก็จะไม่ประมาทครับเพราะว่า เราขึ้นไปบนเวทีมันอยู่ที่คนสองคนครับที่จะตัดสินใจทำหรือว่าจะพลาดให้ใคร เพราะฉะนั้นมันต้อง รัดกุมมากๆครับ ก็อยากฝากคนไทยทุกคนครับอาอาจจะบินไปไม่ได้ก็แค่สองร้อยบาทก็ได้ดูคู่มวยแบบโอ้โหวันนั้นวันน่าจะลงทุนเป็นหลายร้อยล้านครับ ก็อยากให้ทุกคน อุดหนุนกันแล้วก็เชียร์คนไทยด้วยกันเนี่ยครับก็อยากฝากทุกคนครับให้เป็นกำลังใจกับนักชกไทยทุกคนเลยครับในวันนั้นครับ